여러분 안녕하세요.
สวัสดีสมาชิกครอบครัวที่รักทุกท่าน
오늘 의 생활 원리 시간은
ในช่วงหลักการ
자 유 는 어디에서 오느냐,
แห่งชีวิต
그리고 생명의 말 씀 시 간에는
ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องเสรีภาพนั้นมาจากไหน
인 격의 중심은 무엇인가에 대한 내 용을 가 지고
และในช่วงพระคำแห่งชีวิตจะพูดถึงเรื่องอะไรคือศูนย์กลางของความเป็นมนุษย์
말 씀을 드 리고자 합니다. 이 자유와 타락의 원리 본문은 생략을 하고
เราข้ามเนื้อหา
바로 참 아 버님 말씀으로 들어가겠습니다.
ของหลักการอันนี้และขอเข้าสู่คำพูดของคุณพ่อที่แท้จริง
행복 가운 데 자 유 냐, 자유 가운데
ความสุขนั้นอยู่ในเสรีภาพหรือเสรีภาพอยู่ในความสุข
행복 가운데 자유가 있느냐,
ระหว่างเสรีภาพ
자유 가운데 행복이 있느냐,
อยู่ในความสุขกับความสุขอยู่ในเสรีภาพ
무엇 가운데 행복이 있으면 좋겠어 요?
พวกเธออยากให้ความสุขอยู่ที่ไหน
너 희들 자유 가운데 행복이 있으면
อยากให้ความสุขอยู่ในเสรีภาพ หรือว่าอยากให้เสรีภาพอยู่ในความสุข
행 복 가운데 자 유가 있으면 좋 겠어. 행복 가운데 자유.
อยากให้เสรีภาพอยู่ในความสุข
지금까지는 그 걸 몰 랐어.
ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้พวกเธอยังไม่เคยรู้เรื่องนี้
그거 물 어보면 자유 가운데 행복 그렇게 생각 할지 모르 지만 아니 야.
ถ้าลองถาม ดูหลายคนอาจคิดว่า
자유 도
ความสุขอยู่ในเสรีภาพแต่มันไม่เป็นเช่นนั้น
행복 가 운데 가서
แม้แต่เสรีภาพเองก็ปรารถนาที่จะเข้าไปซึมซาบอยู่ในความสุข
행복이 자유 가 운데 끼우려고 하지 않아.
ความสุขไม่ได้พยายามเข้าไปแทรกซึมอยู่ในเสรีภาพ
행 복 가 운데 자유가 끼 려고 한다.
แต่เสรีภาพต่างหากที่อยากเข้าไปแทรกซึมอยู่ในความสุข
그래 서 자유라 는 것은 하나의 방향성 행동입니다. 결정적 행동이 아닙 니 다.
ดังนั้นเสรีภาพจึงเป็นเพียงพฤติกรรมที่มีลักษณะทิศทางเดียว
그렇기 때문 에 이건 구 체적 이 원 칙이 아니 다.
ไม่ใช่พฤติกรรมที่ตัดสินได้
이렇게 볼 때
ด้วยเหตุนี้เสรีภาพจึงเป็นปัจจัยรอง
이 우주를 운동하는 이 전체 가 자유 다.
ไม่ใช่ปัจจัยหลัก
지 구가 하루에 한 번씩 도 는 것이 최고의 자유.
เมื่อพิจารณาในแง่นี้การที่จักรวาลเคลื่อนที่อยู่ทั้งหมด
그 리고 다 른 한 달에 한 번씩 돌 때 마다 지구 는 또 365일을 통해 서
นี้คือเสรีภาพ การที่โลกหมุนรอบตัวเองวันละหนึ่งรอบ
자 전하 야 태 양계를 돌고 있는 이 자 유.
นั่นคือเสรีภาพอันสูงสุด และการที่ดวงจันทร์หมุนรอบ
아, 나 싫어 하는 것
โลกเดือนละหนึ่งรอบ
하는 건 존재 가치가 없다.
หรือการที่โลกโคจร
그렇기 때문 에 모든 것에 있어 서
รอบระบบสุริยะโดยมีระยะเวลา 365 วันเป็นศูนย์กลาง
원 리 원 칙을 떠난 자 유가 없다 는 것이 이론적 이 요 이치적 이요.
ทั้งหมดนั้นคือเสรีภาพ
지구의 자전 과 공 전.
ถ้าหากมีสิ่งใดบอกว่า อ่ะฉันไม่ชอบ
지구의 공 전은 태양을 중심 삼 고 한 바퀴 도 는데 365 일이 걸립니다.
คุณค่าของ การดำรงอยู่ของสิ่งนั้น ก็จะสูญเสียสิ้นไป
지구의 자 전은 24시 간이 걸립니 다.
ดังนั้นการที่ไม่มีเสรีภาพ ใดแยกออกจากหลักการ
달의 공 전은 지 구를 중심 삼 고 약 29일이 걸립니다.
และกฎเกณฑ์ได้นั้นจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งในทางทฤษฎีและทางหลักการ
이렇게 지구의 자전과 공전은
การหมุนรอบตัวเองและการโคจรของโลกการโคจรของโลกใช้เวลา 365 วัน
우리는 지구를 중심 삼 고 움 직입니 다. 모 든 천체가 그러한 것 처럼 우 리도
ในการหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบการหมุนรอบตัวเองของโลกใช้เวลา
이런 원 리에 의해서 움직이게 될 때
24 ชั่วโมง
진 정한 자유가 있다.
และการโคจรของดวงจันทร์รอบ
그렇 게 말씀을 하 겠습니다.
โลกใช้เวลาประมาณ 29 วัน
다음 때는 자유는 어 디서 오 냐?
การหมุนรอบตัวเองและการโคจรของโลกเคลื่อนที่โดยมีศูนย์กลางที่กฎเกณฑ์เช่นนี้เอง
자유 가 어디서 오 냐? 남 자의 자 유 는 최 대 이 상적 자유 는 무엇이 냐?
เช่นเดียวกับวัตถุ บนท้องฟ้าทั้งหมด และเช่นเดียวกันมนุษย์ก็จะมีเสรีภาพได้ก็ต่อเมื่อดำเนินชีวิตไปตามหลักการนี้เท่านั้น
여자 의 품입니다. 여 자의 품 긴 것입니다. 무슨 여자? 하늘 땅을 주행 하 는 또 한 가 치 를 지닌 여자.
นะคะต่อไปเสรีภาพมาจากที่ไหน
이 렇게 되는 거야.
เสรีภาพมาจากที่ไหน
무슨 말인지 알겠 어 요?여 자 의
เสรีภาพในอุดมคติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้ชายคืออะไรมันคือการได้อยู่ในอ้อมกอดของผู้หญิงแล้วผู้หญิงแบบไหนกันล่ะ
자유가 그 여자가 서 차 지할 게 어딨 냐? 없 어. 돈 이라도 안 돼.
ก็คือผู้หญิงที่มีคุณค่ามาก
천지 가 다 존 경 할 수 있는 남자 의 품에 안 기는 것 이
แม้จะเอาสวรรค์และโลกมาแลกก็ไม่ยอมนั่นเอง
여자의 자유가
เข้าใจที่พูดไหม
목 적하는
แล้วเส้นทางที่เสรีภาพสูงสุดของผู้หญิงจะต้องตาม
그런 목 적지 다. 그런 것 같아?
หา
안 그런 것 같아?
และได้รับการรับรองล่ะ
그런 것 같 습니다. 그런 것 같아?
คือที่ไหนมันไม่ใช่อะไรหรือ
예, 그 런 것 같 아. 그러 면
มันไม่ใช่อื่นใด
그 여
มัน
자 남자가 왜 그 품에 안 겨야 되 느 냐?
ไม่ใช่การอยู่ตัวคนเดียวแต่มันคือการได้อยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายที่
그것 은 여자로 서만 이룰 수 없고 남자로 서만도 이룰 수 없는 사랑 을 둘 이 만나서 이루어야 되는 것이기 때문에
ทั้งสวรรค์และโลกได้ ให้ความเคารพยกย่องนั่นคือจุดหมายปลายทางที่เสรีภาพของผู้หญิงมุ่งหมายที่จะไปถึง
사랑이 거기서 자리를 잡 는 거야. 사랑이 거 기서 출발하는 거야. 여자 남자가 비로소 만남으로 말미암아
มันเป็นแบบนั้นใช่ไหมหรือไม่ว่าใช่หรือว่าไม่ใช่
만 남 가 지고 야 행복 한 사랑을 가져야 하는 거야.
มันเป็นแบบนั้นหรือ
사랑하시기 바랍니다.
ใช่
방금 차바버님이 어떤 말씀하셨 습니 까?
มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแล้วทำไมผู้หญิงกับผู้ชายต้องไปอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันล่ะ
남자 의 최 대의 이 상적 자유는 뭐 냐? 그것 은 남자가
นั่นก็เป็นเพราะว่าความรักที่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
그 이 상 상 대인 여자 의 품 에
เพียงลำพังไม่สามารถทำให้
안 기 는 것이라고 했 습니다.
สำเร็จได้นั้น ทั้งสองคนต้องมาพบกันและทำ
그럼 여자의 최대 이상적 자유 는 뭐냐?
ให้ความรักนั้นสมบูรณ์เพราะความรักจะเริ่ม
그 것은 여자 가 그 녀의 이상 상대인
ลง หลักปักฐาน
남 자의 품에
และเริ่มต้นขึ้นณจุดนั้นเอง
안기는 것이라고 했습니다.
ในสมาชิกที่รักทุกคน
그러 면 남자 와 여자가
เสรีภาพในอุดมคติ
왜 서로 품 겨야 되느냐?
สูงสุดของผู้ชายคืออะไร
그것 은
มันก็คือการที่ผู้ชายได้อยู่ในอ้อมกอดของผู้หญิงที่เป็นคู่ครองในอุดมคติของเขา
참사 랑을 실현 하기 위해서입 니 다.
และเสรีภาพในอุดมคติสูงสุดของผู้หญิงคืออะไรนั่นก็คือการที่ผู้หญิงได้อยู่ในอ้อมกอด
자녀의 자유는 부모의 사랑 안 에서 남 편의 자 유는 아내의
ของผู้ชายที่เป็นคู่ครองในอุดมคติของเธอ
아내의 자 유 는
แล้วทำไมชายหญิงทั้งสองต้องอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน
남 편의 사랑 안 에서 느끼는 것입니 다.
ทั้งหมดนั้นก็เพื่อการบรรลุถึงความรักที่แท้จริงนั่นเอง
그렇 잖아요? 부부가
เสรีภาพของลูกสัมผัสในความรักของพ่อแม่และเสรีภาพของสามีสัมผัสได้ในความรักของภรรยา
서 로 사랑할 때 육체적 인 사랑 을 할 때 남 편이
และเสรีภาพของภรรยาก็สัมผัสได้ในความรักของเสมีเช่นกัน
진정한 자유 는 뭡니까? 아, 내가 사랑하고 싶다 할 때 여자가 마음껏 받아주고 품어줄 때 거기서 남자가 자유를 느끼거든요.
เวลาที่
근데 여자가 안 돼,
เวลาที่ผู้ชาย
싫어.
อยากที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิง
그 게 진 정한 자유 가 아니에요.
แล้วก็ผู้หญิง
반대로
ก็จะบอกว่า
여자가 정
อ๋อ
말 남자 품에 안 고 사랑하고 싶은데
แล้วแต่คุณตามใจ ให้คุณ คุณสามารถที่จะทำ
남자 가 안 돼, 싫어.
ทุกสิ่งทุกอย่างได้
그 건 자유가 아니 에요.
นั่นแหละ สำหรับผู้ชายแล้วเสรีภาพนั้น
그러니까 진 정 한 자유 라는 것 은
จะอยู่ที่นั่นเองแต่ถ้าผู้หญิงปฏิเสธ
남 자와 여자 가 소속을 어떻게 생각해야 되냐면 나 는 남편의 것 이다.
ผู้ชายนั้นก็จะ
나는
รู้สึก
아내의 것이다. 서 로가 서로가 서로가 때 서로가 위하고
ถึง ไม่ได้รู้สึกถึง การเป็นอิสระ
그 사랑 안에서 막
คือความรักของผู้ชายและผู้หญิงนั้นที่จะต้อง
자유 를 느낄 수 있을 때
อยู่ร่วมกันนั้น
그 진정한 자유가 아 니에요.
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเสรีภาพ
아니 난 저런 남편 오늘 그런 사랑 싫어.
ถ้าเกิดภรรยาบอกว่า
아니 아유, 어? 난
ฉันไม่ชอบ
오늘 그런 사랑하고 싶지 않아.
สามีแบบนี้
남 편이 또
หรือว่าปฏิเสธสามีนี้ไม่อยากที่จะรักเขา
그렇게 한다 면 그건 진정한 자유가 아닙니다.
อันนั้นไม่ใช่เสรีภาพที่แท้จริง
자유는 눈과 눈이 통하고
เสรีภาพที่แท้จริงนั้นก็ คือว่า
마음과 마음이 통하고
ตากับตาหรือว่าหัวใจกับ
심정과 심정이 통하는 거예요.
หัวใจที่จะ
그래서 아버님이 뭐냐면
เชื่อมต่อกันเข้าใจซึ่งกันและกัน
싫다. 그거는 자기를 느끼는 거예요.
แต่ถ้าบอกว่า ไม่ชอบ
자기중심이라는 거예요.
นั่นแสดงว่ามีศูนย์กลางที่ตัวเอง
정말 상대를 생각하면
แต่ถ้า เรา
싫다라는 말을 할 수 없다는 거예요.
คิดถึงฝ่ายตรงข้าม
왜? 내 것이 내 것이 아니라는 거예요.
เราจะ ไม่สามารถพูดได้
내 것은 남편 것이고 남편 것은 아내 것이라는 겁니다.
ว่า ไม่ ชอบ นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในตัวของเรานั้นมีอยู่เพื่อฝ่ายตรงข้าม
진정한 자유. 남자의 자유는
มีอยู่ เพื่อสามี
여자 안에서 오는 거예요.
หรือว่ามีอยู่เพื่อภรรยา เพราะนั้น
여자의 진정한 자유는 남편 안에서 오는 거예요.
เสรีภาพที่แท้จริงของผู้ชายนั้นก็คือ
자식의 자유는
ผู้หญิง
부모로부터 오는 겁니다.
และผู้หญิง
그렇지 않습니까?
เสรีภาพของผู้หญิงเองนั้น
이런 자유의 정의에 대해서 참
ที่แท้จริงก็คือ อยู่ในผู้ชาย
이렇게 명쾌하게
และคุณพ่อที่แท้จริง
해석을 내려주시던 참부모님이
แยก
정말 귀하지 않습니까?
อธิบาย แล้วก็แยกแยะให้เราได้เห็น ซึ่งมันเป็น
오늘의 생명의 말씀은 진정코 하나님의 아들, 딸이 되고 싶은가, 그런 내용이 되겠습니다.
คำพูดที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง
본문의 내용입니다. 영원히 남아질 수 있는 자리. 하나님의 슬픔을 소개하고 나서
ในพระคำแห่งชีวิตในวันนี้
천국을 말해야 정통입니다. 그것을 말하지 못하는 교회가 이단입니다.
การพูดถึงความเศร้าโศกของพระเจ้าก่อนแล้ว
하나님은 슬픔을
จึงพูดถึงอาณาจักรสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่
하나님의 가슴에
ถูกต้องตามหลักการ
심은 것입니다. 아직 그 슬픔의 뿌리를 빼지 못하였습니다.
ศาสนาใดที่ไม่ สามารถพูดถึงสิ่งนี้ได้ ถือเป็นศาสนาที่
그래서 먼저 그 슬픔을 말해주어서 슬픔의 길을 걸을
จอมปลอม การตกสู่บาปคือการฝัง ความเศร้าโศก
수 있게
ไว้ในหัวใจของพระเจ้า
해야 됩니다. 그래서
และยังไม่สามารถถอน
기쁨의 날을 맞이하는 이 축복을 받으면 그 축복은
รากเหง้าแห่งความเศร้าโศกนั้นออกไปได้
마지막
ดังนั้นเราต้องบอกเล่าถึงความเศร้าโศกนั้นก่อน
축복입니다.
เพื่อให้ผู้คนสามารถเดินไปบน
하나의 진리로 영원히 남아질 수 있는 것은 무엇인가?
เส้นทางแห่งความเศร้าโศกได้ จากนั้นเมื่อเราได้
하나님의 슬픈 역사를 인류 앞에 소개해 주는 겁니다.
ต้อนรับ วันแห่งความปิติและได้รับพรหลังจากนั้นพรนั้นจะเป็นพรสุดท้าย
그것이 마지막 진리예요. 심기를 하나님 앞에 심었기 때문에 거두는 것도 하나님 앞에서
อะไรคือสิ่งที่คง อยู่เป็นนิรันดร์ในฐานะความจริงหนึ่งเดียว
거두어야 됩니다. 사랑하는
สิ่งนั้นคือการบอกเล่าเรื่อง ราวประวัติศาสตร์ความ
영원히 남아질 수 있는 진리가 바로 무엇입니까?
เศร้าโศกของพระเจ้าให้แก่มนุษยชาติได้รับรู้
하나님의 슬픈 역사를
สิ่งนี้คือความจริงสุดท้าย เพราะ
말해주는
เราได้เพาะ ปลูกไว้
종교가 영원히 남아질 수 있다고 말씀하셨습니다.
เบื้องหน้าพระเจ้า ดังนั้นการเก็บเกี่ยวก็ต้องทำต่อเบื้องหน้าพระเจ้าเช่นกัน
예, 모든 종교는
สมาชิกที่รักทุกคน
먼저 하나님의 슬픔을 소개하고 나서
ทุกศาสนาต้องสอนให้รู้ถึงความเศร้าโศกของพระเจ้า แล้วค่อยสอนถึงอาณาจักรสวรรค์จึงเป็นศาสนาที่แท้จริง
천국을 말해야 정통이다. 이렇게 말씀하셨습니다. 하나님의 슬픔을 소개하지 못하면
ศาสนาที่ไม่สอนให้รู้ถึงความเศร้าโศกของพระเจ้าศาสนานั้นเสื่อมสลายไปในจะ
어떤 종교든지 역사에
เสื่อมสลายไปในที่สุด
남아지지 못하고 다 사라진다는 거예요. 그러면 그 종교는 뭐겠습니까?
ศาสนาที่ไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความเศร้าโศกของพระเจ้าได้นั้น
하나님의 슬픔을 소개하지 못하면 개인도 사라지고요.
คือศาสนาที่จอมปลอม
하나님의 슬픔을
สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคลครอบครัวพ่อแม่องค์กรศาสนาสังคมประเทศชาติ
자기 자식 에게 자기 가정에서 소개 하 지 못하 면 그 가정도 사 라지고 그 민 족, 나라와 세계도 다 사라진다 는 거 예요.
หรือแม้แต่โลกก็ตาม หากไม่สามารถถ่ายทอดความเศร้าโศกของพระเจ้าได้ทุกอย่างก็จะเสื่อมสลายไปและกลายเป็น
그리고 뭐라고 했습 니까? 하 나님 의 슬픔 을 말하지 못하 는 교회 가
คนเท็จเทียมในที่สุด
종단이 이단이라고 말씀하셨습니다.
ตามความหมายเช่นนี้ผมก็คิดทบทวนว่าใน
어떠 한 개인 도 가정도 부 모도 단체 도 종교도 사회도 나라도
ตลอดชีวิตของผม 68 ปีที่ผ่านมา
그리고 세 계도 하나 님의 슬픔을 소개하지 못하 면
ผมได้สอนให้บรรดาสมาชิก รู้ถึงความเศร้าโศกของพระเจ้ามากน้อยเพียงใด
사라지고 만 다는 거예요. 결국 이 단자가 된다는 결론을 말씀 하는 거예요.
ผมนั้น ไม่ใช่บุตรชายของพระเจ้าต่อเบื้องหน้า
그 런 의미 에서 저는 이제 68년이라는 생 애를 살면서
พระเจ้า นั้นผมนั้นจะเป็นคนที่
한번 반성해 보게 됩니다.
เทียมเท็จ มันทำให้ผมนั้น
나 는 식구들에 게 얼마나
รู้สึก ต้องสำนึกเสียใจ ว่าผมนั้นได้
하나님의 서러움을 소개했 는 가라고
ทำให้สมาชิกของผมรู้สึกถึงหัวใจและความเศร้าโศกของพระเจ้ามากน้อยเพียงใด
반성해 보 게 됩니 다. 그런 입장에서 바라볼 때 나는 하나님의 진짜 아 들이 아니라 하나님 앞에 이단자가 아니냐, 그런 반성을 하게 됩니 다.
เหตุผล เหตุผลที่คุณพ่อที่แท้จริงสามารถเอาชีวิตรอดได้
참 아버님 께 서 감옥을 6번이나 드나들면서 살아남을 수 있었던 것 은
แม้ต้องเข้าคุก ถึง 6 ครั้งนั้น เป็นเพราะท่านได้มีประสบการณ์สัมผัสถึงเบื้องลึก
슬픈 하 나님의 심 정을 채우라고 만민 앞에
แห่งหัวใจที่เศร้าโศกของพระเจ้า
슬픈 하나님 을
และต่อสู้
해방석 시키 기 위해서
อย่างสุดกำลังเพื่อปลดปล่อยและปลดเปลื้องพระองค์ให้เป็นอิสระจากความทุกข์ระทมนั้นต่อเบื้องหน้ามนุษยชาติ
몸 부림쳤 기 때 문입니다. 여러 분, 타락이 뭐 라고 했습니 까? 타락은
เหตุการณ์ตกสุภาพคือการฝัง
슬 픔을 하나님의
ความเศร้าโศกลงในหัวใจของพระเจ้า
가슴 에 심 은 것이 라고 했습니다. 하나님의 슬 픔과
ในเมื่อความเศร้าโศกและความคับแค้น
한이 해 결되지 않았는데
ใจของพระเจ้ายังไม่ได้รับการแก้ไข
무 슨 천국 을 운운하고 복 을
แล้วเราจะพูดเรื่องอาณาจักรสวรรค์หรือเรื่อง
운운하느냐 하는 것입니 다.
พระพรกันได้อย่างไรกัน
먼 저 하나님의
เราต้องขจัดความเศร้าโศกของพระเจ้าให้หมดไปเสียก่อนเป็นอันดับแรก
슬 픔을 제 거해야 합니다. 하나님의 서러움을 해결하기 위해 서 나는 어
เพื่อที่จะแก้ไขความเศร้าโศกของพระเจ้า
떤 길도 간다
เราต้องพร้อมเสมอที่จะเดินไป
각오로
ไม่ว่าเส้นทาง
가야 한다는
จะเป็นเช่นใดก็ตาม ความเศร้าโศก
내 개인의 서 러움,
ส่วนตัวของเรา ความเศร้าโศกของครอบครัวเรานั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย
내 가정의 서 러움은 아무것도 아니 라고 하는 것 입니다. 먼저 하 나님의 슬픔 을 말해 주어서
เราต้องบอกเล่าเรื่องราวความเศร้าโศกของพระเจ้าเป็นอันดับแรก
누구나 하나 님의 슬 픔의 길을 걸 어 서
เพื่อทำให้ทุกคนตัดสินใจที่จะเดินไปในเส้นทางแห่งความเศร้าโศกของพระเจ้า
불 쌍한 하나 님을 해방하겠 다고 하는 결 심을 가지고
และปลดปล่อยพระองค์ผู้ทรงน่าเวทนา
가지 않으면 안 된 다는 말씀입니 다. 먼저 서러운 하나님에 대해서 얘기하고 나 서
เราพูดถึงความเศร้าโศกของพระเจ้าเสียก่อนแล้วจึงค่อยพูดถึงเรื่องความปิติยินดี
기쁨 을 얘 기하고 천국 을 얘기하라고 하는 것입니다. 여러 분 장 례식
และอาณาจักรสวรรค์ เหมือนกับเวลาที่เราไปบ้าน
에 가면 먼저 그 가정의 슬픔 을 위로해 줘야 돼요.
ที่จัดงานศพ เราต้องปลอบประโลมความเศร้าโศกของครอบครัวนั้นก่อนเป็นอันดับแรก
하나 님 의 집을
บ้านของพระเจ้าเปรียบเสมือนสถานที่จัดงานศพ
하나님 의 집은 잃어버린 자식을 통곡하고 완성 하지 못하고 영계 가는 자 식들을 붙 들고
ที่พระองค์ทรงกำลัง ร่ำไห้คร่ำครวญ
통곡 하는 장 례 식장이라고 하는 것입니다.
ให้กับลูกที่สูญเสียไป
그래서
และทรงโศกเศร้าอย่างที่สุด
하나님의 슬 픔을 해 방하겠다고
กับลูกๆที่ต้องจากไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณโดยที่ยังไม่บรรลุถึงความสมบูรณ์
먼저 고난 과 탕감의 길 을 걷 게 하 는 종 교가 진정한 참 종교라고 하는 것입 것입니다. 먼저 등장을
ดังนั้น ศาสนาที่แท้จริง
치르고 나서 기쁨의 날을 맞이한 후 축복을 받으면 그 축복이
คือ ศาสนา ที่ต้องนำพาให้ผู้คนก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความ
마지막 축복이 된다고 말씀하셨습니다.
ยากลำบาก
사랑하는 성도 여러분, 하나님의 진리로 영원히 남아질 수 있는 게 뭐라고 그랬습니까? 그것은 하나님의 슬픈 역사를 인류 앞에 소개해 주는 것이다.
และการชดใช้เพื่อปลดปล่อยความเศร้า
그게 마지막 진리라고 하는 거예요.
โศกของพระเจ้าเสียก่อน หลังจากที่ ชดใช้ทุกอย่างหมดสิ้นไปแล้ว
그런 의미에서 통일교회는 마지막 종교라고 하는 것입니다.
เมื่อได้ต้อนรับวันแห่งความปิติและได้รับพรจากนั้นพวก
하나님의 슬픔을 소개해 주는 지도자가
นั้น พรนั้นก็จะกลายเป็นพรสุดท้าย
가장
สิ่งที่สามารถคงอยู่นิรันดร์ได้ใน
위대한 지도자입니다.
ฐานะความเป็นหนึ่งเดียว
하나님의 슬픔을 소개해 주는
คืออะไร
부모가 있다면 그 부모가 가장 위대한 부모고,
สิ่งนั้นก็คือการบอก เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์อันเศร้าโศกของ พระเจ้าให้กับมนุษยชาติได้รับรู้
그런 스승이 있다고 한다면 가장 위대한 스승이고,
นั่นคือความ จริงสุดท้าย
그런 주인이 있다고 한다면 가장
โบสถ์แห่งการรวมเป็นหนึ่งจึงถูกเรียกว่าเป็นศาสนาสุดท้าย
위대한 주인이라고 하는 것입니다.
ผู้นำหรือพ่อแม่ ที่สอนให้รู้จักกับความเศร้าโศกของพระเจ้านั้น
여러분은 여러분의 자녀에게,
คือพ่อแม่ที่ยิ่งใหญ่ครูอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่และเจ้าของที่ยิ่งใหญ่
여러분의 믿음의 자녀에게 하나님의
ทุกท่านทุกคน
슬픔을
ทราบครับ
소개해 준 적이 있습니까?
ท่านเคยสอนลูกๆหรือลูกฝ่ายวิญญาณของท่านให้รู้ถึง ความเศร้าโศกของ
천국에 가려는 동기와 목적이 어디 있느냐?
พระเจ้าไหม แรงจูงใจและจุดประสงค์ในการ
세상 사람들은 모두가 자기 행복을 위해서입니다.
ไปอาณาจักรสวรรค์คืออะไร คนทั้งหลายบนโลก
동기가 다 자기 중심이에요.
ทุกคนล้วนทำเพื่อความสุขของตนเองทั้งสิ้น
악의 동기는
แรงจูงใจนั้นมีตัว
자기 중심으로부터 나오는 것입니다.
เองเป็นศูนย์กลาง แรงจูงใจของความชั่วร้ายนั้นล้วนเริ่มต้นจากการมีตัวเองเป็นศูนย์กลาง
그런데 천국의 중심은 하나님이에요.
ศูนย์กลางของอาณาจักรสวรรค์คือพระเจ้า
효심은 하나님의
หัวใจแห่งความกตัญญูคือการล่วงรู้ถึงหัวใจของพระเจ้า
심정을 아는 것이고 하나님의 슬픈 심정을 치유라는 것입니다.
การมีประสบการณ์ สัมผัสรับรู้ถึงหัวใจอันเศร้าโศกของพระเจ้า
따라서 천국의 주인인
ดังนั้นแล้วหาก
하나님의 심정을 알지 못하고
เราไม่รู้ถึงหัวใจของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นเจ้าของอาณาจักรสวรรค์เราจะไปที่นั่นได้อย่างไร
어찌 우리가 천국에 갈 수가 있겠습니까? 하나님은 슬픈데
พระเจ้า ทรงเศร้าโศกอยู่
나는 혼자 천국에 들어가서 기쁘게
แล้วเราจะพูดว่าฉัน จะเข้าไปในอาณาจักร
살려고 한다.
สวรรค์และมีชีวิตอยู่อย่างปิติ
그런 말도 안 되는 소리예요. 악이 뭐냐?
เพียงลำพังไม่ควรพูดแบบนั้นเลย
부모의 심정을 떠나서 자기만 생각하는 것이 악입니다.
ความชั่วร้ายคืออะไร คือการออกไปจากหัวใจของพ่อแม่
어느 종교가 하나님의 슬픔을 소개하는 곳이 있습니까?
คือ ความชั่วร้าย มีศาสนาใดบ้างที่สอนให้รู้จักความเศร้าโศกของพระเจ้า
하나님의 슬픔을 소개하지 못하는 종교는
ศาสนาที่ไม่สามารถสอนถึงความเศร้าโศกของพระเจ้าได้ล้วนเป็นลัทธิ
모두가 이단이다, 이렇게 말씀하셨습니다. 왜 이단이냐?
จอมปลอม ทำไมถึงเป็นลัทธิที่จอมปลอมก็เพราะว่ามีหัวใจที่แตกต่างกัน
심정이 다르기 때문에 그렇습니다. 하나님과 심정이 다른 단체는 다 이단입니다.
องค์กรที่มีหัวใจต่างไปจากพระเจ้าเป็นองค์กร
하나님과 심정이 다른 개인 다 이단입니다.
จอม ปลอม องค์กรเทียมเท็จ บุคคลที่มีหัวใจ
그런 가정 이단입니다. 그런 부부 이단입니다.
ต่างไปจากพระเจ้าเป็นคนที่เทียมเท็จ
왜 이단입니까? 모두가 다
แม้แต่ครอบครัวสามีภรรยาก็เทียมเท็จ
자기 중심이기 때문에 그렇습니다.
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะทุกคนมีตัวเองเป็นศูนย์กลาง
자기 중심이면 하나님과
ถ้าหากมีตนเองเป็นศูนย์กลาง
관계가 된다는 것입니다.
คุณก็จะ เดินไปในเส้นทางที่แตกต่างจากพระเจ้า
천국을 위해서 사는 사람들이, 천국은 위에서
อาณาจักร สวรรค์คือสถาน
사는 사람들이 가는 곳입니다.
ที่สำหรับคนที่มีชีวิต อยู่เพื่อผู้อื่น
누구를 위하는 거예요?
แล้วมีชีวิตอยู่เพื่อใครกัน
하나님을 위하는 것입니다.
มันคือ
하나님의 슬픔을 모르고 어찌
การอยู่เพื่อพระเจ้า หากไม่รู้ถึงความเศร้าโศกของพระเจ้า
천국에 우리가 갈 수 있다고 생각하십니까?
แล้วจะเข้าไปสู่อาณาจักรสวรรค์ได้อย่างไร
저는요, 하나님의 위로하기 전에는
ก่อนที่จะปลอบประโลมหัวใจความเศร้าโศกของพระเจ้า
천 국 간다고 생각 하지 말아야 되겠 다. 그렇게 생각을 했습니다.
ผมนั้นต้อง
그래서 우리는
ฉันต้องไม่คิดถึงเรื่องการไปอาณาจักรสวรรค์
나는 죄인 중에 죄인이다라고
ฉันต้องตระหนักว่าฉันเป็นคนบาปอยู่
우 리는 생각해야 됩니다. 나 때 문에 고 통당하는 슬 픈 하 나님을 모르 기 때문에
ในหมู่คนบาปทั้งหลาย เป็นเพราะฉันเพราะการไม่รู้ถึง
죄인 으로
ว่าพระเจ้านั้นเศร้าโศกต้องทุกข์ทรมาน
생각하 라고 하는 것입니 다. 따라 서
จึงเรียกตนเองว่าเป็นคนบาป
우리 식구는 천국 들어가는
ดังนั้นสมาชิกทุกท่านต้องคิดว่า
마지막 버스를 타야 된다고 생각합 니다.
เราคือคนที่ขึ้นรถบัส
먼저 지옥을 해방 하고 인류를 해 방하고
คันสุดท้ายที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์
서 로운 하나 님을 해방 하고
เราต้องคิดว่าเราจะปลดปล่อยนรกปลดปล่อยมนุษยชาติ
맨 나중 에
ปลดปล่อยพระเจ้าแห่งความเศร้าโศกก่อน
마지막 버 스를 나는 타는
แล้วจึงจะเข้าไปเป็นคนสุดท้าย
그런 효심의 마음을 갖고 가야 되는 길이 바로 우리 통일교인들의 길이지 않나 이렇게 생각을 하게 됩니 다.
เรานั้นจะต้องมีความคิดเช่นนี้
그래서요, 만약 내 자신이
หากเราไม่สามารถมีประสบการณ์สัมผัสถึงหัวใจของพระเจ้าได้มันจะเป็นอย่างไร
하나님 의 심정을 체휼하지 못한 다 면 어 떻게 될까요? 내용을 좀 정리해 보겠습니다. 하나님의 심정을 체휼하지 못하면 나는 결 코
ถ้าเราไม่สามารถกลายเป็นบุตรกตัญญู
하늘 부모님의
ต่อพ่อแม่แห่งสวรรค์ได้อย่างแน่นอน
효 자 효녀가 될 수 없습니다. 나 의 심 정이 더 이상 깊어질 수 없습니다.
หัวใจของเราไม่สามารถ ลึกซึ้งไปได้มากกว่านี้
나의 신앙의 성장 에는
การเติบโต
한계가 있습니다.
ความศรัทธาของเรา
하나님의 심정을 체혈 하지 못 하면 내 인격이 결코 달라지지 않는다고 하는 사실 입니다.
จะมีขอบเขตจำกัด และบุคลิกภาพของเราก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย
가다가 반 드시 멈추 고
สุดท้าย ก็จะหยุดระหว่างทางอย่างแน่นอน
영원 한 자극 을 받을 수 없다는 것입니다.
ไม่มีแรงผลักดันที่เป็นนิรันดร์
하나 님의 심 정을 체휼하지 못하 면 결 국
กลายเป็นคนเสแสร้งจอมปลอม
위선자가 되고 만다고 하는 것입니다.
เราไม่สามารถทำให้ครอบครัว
두 번째 로 나는 결 코
อุดมคติแห่งสวรรค์นั้นบรรลุถึงได้อย่างแน่นอน
하나님 의 심 정을 체 혈하지 못하 면 뭐라고 요? 이상가정을 이룰 수가 없다고 하는 것입니다.
ถ้าเราไม่รู้ถึงหัวใจของพระเจ้า
하늘 부 모님의 심 정을 체혈해야
เรารู้ว่า
이상 가 정을 체혈 해서 이상가 정을 이루는 것이 바 로
การที่เราจะต้องมีประสบการณ์สัมผัสและรับรู้ถึงหัวใจของพ่อแม่แห่งสวรรค์เสียก่อน
하나님의 소원이라는 것을 우리는 알지 않으면 안 되겠습니다.
จึงจะทำให้ครอบครัวอุดมคติบรรลุถึง
이상 가정 을 통해서
ถึงจะเป็นความปรารถนาของพระเจ้า
하늘 부모 님의
ในความเศร้าโศกของพ่อแม่แห่งสวรรค์จะได้รับการปลดปล่อยอย่างสำเร็จได้โดยผ่านครอบครัวอุดมคติ
서러 운 심 정이 해 원 성사 되는 것입니다. 그 리 고 세 번 째 는 하 나님 의 심정을 체혈하지 못하면
และข้อต่อไป ถ้าเราไม่สามารถสัมผัสถึงหัวใจของพระเจ้าได้เราไม่สามารถกลายเป็นผู้ปกครองแห่งหัวใจต่อสรรพสิ่งทั้งมวลได้เลย
만물에 대 해서 심정 의 주관 자가 될 수 없 다고 하는 것입 니다. 만 물은 주 인이 나타 나기를 고대하면서 서러워 하고 있습 니다.
และสรรพสิ่งทั้งมวลนั้นต่างกำลังเศร้าโศก
만물 은 참 된
สรรพสิ่งทั้งมวลต่างเฝ้ารอคอยปรากฏ
심 정의 주 인공이 나타나기를
ขึ้นของเจ้าของแห่งหัวใจที่แท้จริง
고대하고 있 다고 하 는 사 실인 것입니다. 다음 말씀입니다. 진 정코 하나 님의 아들, 딸이 되고 싶은가?
เห็นไหมคะต่อไป คุณปรารถนาที่จะเป็นบุตรธิดาของพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือไม่
여 러 분, 진정 코 하 나님의 아 들, 딸 되고 싶습니까?
ทุกท่านครับ ท่านปรารถนาที่จะเป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆหรือไม่
진 정코 하 나님의 사랑하 는 딸이 되고 싶습니 까?
ท่านปรารถนาที่จะเป็นบุตรสาวอันเป็นที่รักของพระเจ้าจริงๆหรือไม่หัวใจของท่านกำลังสั่นไหว
진 정코 땅 위에 어느 누구의 위로로도 막을 수 없는 그 서러 움이
ด้วยความเศร้าโศกอันลึกซึ้งที่ไม่มีใครในโลกที่จะสามารถปลอบประโลมได้หรือไม่
여러 분의 가슴 에 움직이고 있 습니까? 어 떠한 위로, 어 떤 상황 에 도 막을 수 없는 슬 픔이
ความเศร้าโศกที่ไม่อาจ ขวางกั้นได้ด้วยการปลอบประโลมหรือความรักใดๆกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายและจิตใจของท่านหรือไม่
여러 분의 마음 몸에 움직이고 있 습니까?
ท่านต้องมีสิ่งนั้นอยู่ในตัว
그런 무엇이 있어 야 된다는 것입니다.
มนุษย์ต่อให้ได้รับสิ่งใดๆ
인간의 그 무엇을 갖 다 준다 하더 라도 하나님의 슬 픔을 모르고
ก็ตามแต่ถ้าไม่รู้ถึงความเศร้าโศกของสวรรค์ ก็ไม่อาจกลายเป็นบุตรชายบุตรสาวของพระเจ้าได้
아들,딸이 안 됩니 다. 아버 아버님만 생각하면서 살고
เมื่อท่านใช้ชีวิตโดยที่จิตใจที่คิดถึงแต
살면서 싸우고 싸우면서 다름박질 치고자 하는 마음이
่พระบิดาเท่านั้นใช้ชีวิตไปพร้อมกับการต่อสู้
생활 속에서 생의 노정에서 사라지지 않아야만
ต่อสู้พร้อมกับวิ่งไปข้างหน้า อย่างไม่หยุดยั้ง
여러분이 그분의 아들, 딸이 될 수 있는
เมื่อจิตใจเช่นนี้
가능성이
ไม่เลือนหายไปจากเส้นทางชีวิตของท่าน
있다고 하는 것입니다. 어려운 말씀이죠.
เมื่อนั้นท่านจึงจะมีความหวังที่จะกลายเป็นบุตร
진정코
ชายบุตรสาว
하나님의 아들, 딸이 되고 싶어요.
ของพระองค์ได้
진정코 땅 위에 어느 누구의
คุณ ปรารถนาที่จะเป็นบุตรชายบุตรสาวของพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือ
위로로도 막을 수 없는 서러움이
ไม่
여러분의 가슴에 움직이고 있습니까?
ในหัวใจของท่านมีความเศร้าโศกที่ไม่มีใครบนโลกนี้
라고 물어보십니다.
สามารถปลอบประโลมได้
어떤 위로, 어떤 사랑으로도 막을 수 없는 슬픔이
กำลัง สั่นไหวอยู่ จริงๆหรือไม่ มีความเศร้า โศกที่ไม่อาจขวางกั้นได้ด้วยการปลอบประโลมใดๆ
여러분 마음 몸에 움직이고 있습니까?
หรือความรักใดๆกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายและจิตใจของคุณหรือไม่
참 아버님께서 말씀하시기를 대한민국 KBS 방송이
คุณพ่อที่แท้จริงเคยกล่าวว่า
나에게 마이크 5분만 빌려준다면 온 한국 백성을
ถ้า หาก สถานีโทรทัศน์ KBS ของประเทศเกาหลียอมให้ผมใช้ไม
통곡하게 할 것이라고 말씀하셨습니다.
โครโฟนพูด 5 นาที ผมจะทำให้คนเกาหลีร้องไห้คร่ำครวญทั้งประเทศ
이것을 보면 참 아버님은 하나님의 한과 눈물로
เมื่อพิจารณาจากสิ่งนี้เราสามารถ
사무쳐 있는 사람이라는 것을 알 수 있습니다.
รับรู้ได้ว่าคุณพ่อที่แท้จริงนั้นเป็นบุคคลที่มีความเศร้าโศกเสียน้ำตา
참 아버님은 정말 눈물의
เสียใจและน้ำตา ของ
사람이시라는 것을 알 수 있지 않습니까?
พระเจ้าฝังอยู่ในหัวใจ
그래서 우리는 자신의 심정을
ดังนั้น หากเราตั้งใจที่จะบ่มเพาะหัวใจของเรา
하늘에
ไปสู่ระดับของสวรรค์
우리 자신의 심정을 뭡니까?
น้ำตา จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
배양하려면 어떻게 돼야 됩니까?
ฉันอิจฉาคนที่มี
참 눈물이 필요해요.
น้ำตาให้กับพระเจ้า พ่อแม่ที่แท้จริง
저는 하나님과 참부모님 그리고 뜻에 대해서
และเจตจำนงของพระองค์มากที่สุด
눈물이 있는 사람이 제일 부럽습니다. 하나님을 위해서
คุณพ่อที่แท้จริง เคยกล่าวว่า
눈물 흘리는 사람 보면
หากมีใครสักคนมา
정말 내 자신이 부끄럽고
ทักคุณพ่อว่า คุณพ่อมีความรู้สึกเช่นนั้น
한편으로는 부럽습니다. 참 아버님께서 말씀하시기를
เช่นนี้ต่อสวรรค์ใช่ไหมครับ
누군가가 당신을 하늘에 대해서 이러이러한 심정을 가지고 있지요라고 하면 아버님은 금방
คุณพ่อก็จะร้องไห้คร่ำครวญอย่างเศร้าโศกด้วยเสียงอันดังลั่นออกมาในทันที
대성통곡할 것이라고 말씀하셨습니다. 하나님만 생각하면서 살고
เราต้องมีจิตใจที่ใช้ชีวิตโดยคิดถึงแต่พระเจ้าเท่านั้น
살면서 싸우고
ใช้ชีวิตพร้อมกับ
싸우면서 다름박질 치고자 하는 마음이 있어야 된다라고 말씀하십니다.
การต่อสู้ ต่อสู้พร้อมกับวิ่งไปข้างหน้า
참부모님과 하나님의 한과 서러움을
เราต้องรับรู้ถึงความเศร้าโศกของพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริง
그것을 진정으로 위로하는
และมีหัวใจแห่งความกตัญญู
효정으로 사무쳐 있어야 한다고
ในการปลอบประโลมท่านด้วยความจริงใจ
말씀하고 있습니다.
คุณพ่อที่แท้จริงกล่าวว่า
그리고 참아버님은 말씀하십니다.
เพียงเมื่อหัวใจแห่งความเศร้าโศกของพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงไม่เลือนหายไปจาก
하나님과 참부모님의 서러운 심정이 여러분 생활 속에서
ชีวิตของเรา
생의 노정에서 사라지지 않아야만
และเส้นทางชีวิตของพวกคุณเท่านั้น
여러분이 그분의 아들, 딸이 될 수 있는
คุณจึงจะมีความหวังที่จะกลายเป็นบุตรชายบุตรสาวของพระองค์ได้
가능성이 있다라고 말씀하십니다.
하는 식구 여러분.
คุณพ่อที่แท้จริงกล่าวว่า
개 인의 완성,
การบรรลุถึงความสมบูรณ์ในระดับบุคคล
가 정의 완성,
การบรรลุพระผู้มาโปรดระดับเผ่า
종족 메 시아의 완성, 그리 고
และการสถาปนาประเทศห
하나님의 나라를 찾아 세 워드리 려면
นึ่งเดียวของพระเจ้าจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อครอบครัว
결국 은 하나님의
ก็เป็นไปได้ต่อเมื่อเราครอบครองหัวใจและความเศร้าโศกของพระเจ้าเท่านั้น
서러운 심정 과 한을 소유하고 있어야 가능하다 고 참 아버 지가
กล่าวอีกในหนึ่งคือเราต้องเปี่ยมล้นไปด้วยความเศร้าโศก
말씀 하고 계십 니다. 다시 말해서 하나님의 뜻을 이루어 드 려야 하 는
ในหัวใจที่ปรารถนาจะทำให้
한에 사무쳐라는 것입니다.
พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จให้จงได้
하나님의 한,
หากเราไม่สวมกอดและดำเนินชีวิตด้วยความเศร้าโศกของพระเจ้าความเศร้าโศกของพระเยซู
예수 님의 참부 모님의 중 심 인 물
ความเศร้าโศกของพ่อแม่ที่แท้จริง
들의 한을
ความเศร้าโศกของบุคคลศูนย์กลางแล้ว
나의 한 으로 품고 살지 않으면
เราจะไม่สามารถก่อตั้งประเทศของพระเจ้าได้อย่างแน่นอน
절 대로 하나님의 나라를 찾아 세울 수 없다고 하는 것입니다.
หากปราศจากความเศร้าโศกที่มีศูนย์กลางที่พระเจ้าแล้ว
하나님을 중심한 한이 없 다 면 가다가 지친다고 말 씀하셨습니다.
เราจะรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อถอย
그래 서 우리는 언제나 하나님의 한 을 가지고 살아야 돼요.
ไปในระหว่างทาง ดังนั้นเราจึงต้องใช้ชีวิตโดยมีความเศร้าโศกของพระเจ้าอยู่เสมอ
그래 야 뜻을 이루 고 사탄에게 원수를 갚을 수 있습니다.
เมื่อเป็นเช่นนั้นเท่านั้น
하나님 의 한과
พระประสงค์ก็จะบรรลุถึง
참부모님의 한을 가지고 있어야
และสามารถแก้แค้น
어 떤 자리에서 도 내 심정이
ศัตรู แก้ แค้นศัตรูซาตานได้
자극 된다고 하는 것입니다.
การมีความเศร้าโศกของพระเจ้า
인간 적인 한은 가다가 다 지 칩니다.
และพ่อแม่ที่แท้จริงอยู่เสมอจะกลายเป็นแรงกระตุ้น
그 러나 하나 님의 한을 품고 살면
หัวใจของเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม
가 다가 절대 지 칠 수 없 다는 것입니 다. 하 나님의 한을 가져야
ความเศร้าโศก ในแบบมนุษย์จะทำให้เรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยในระหว่างทาง
우리가 잠도 극 복하 고 식욕 도 극복 하고
แต่ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยการสวมกอด
성욕 도 극 복하고 물 욕도 다 극복할 수 있 다는 거예요.
ความเศร้าโศกของพระเจ้าไว้ เราจะไม่มีวันเหนื่อยล้าอย่างแน่นอน
우리 가 우리 육신 의 한계 와 사대 욕망을 극 복하지 못하는
จะมีความเศร้าโศกของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้เราเอาชนะความง่วงนอน
가 장 근본 적인 이유 는 하나 님과 참부 모님의 한 이
การหิวโหยและความปรารถนาทางเพศ และเอาชนะ
나의 한 이 되어 있지 못하기 때문이라 고
ความโลภทางวัตถุได้
말씀하십 니다.
สาเหตุพื้นฐานที่เราไม่สามารถเอาชนะ
부 모의 한 을 가 진 효 자는
ขีดจำกัดทางร่างกายฝ่ายเนื้อหนัง
죽음을 초가 해 서라도
ทั้ง 4 ประการได้นั้นเป็นเพราะความเศร้าโศก
부모의 한 과 소원을
ของพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงยังไม่ได้กลายเป็นความเศร้าโศกของเราเอง
해결하려고 하 는 것입니다. 그래서 결국 효자 란 뭐 냐?
ลูกกตัญญูที่มีความเศร้าโศกของพ่อแม่อยู่ในใจพยายามปลดปล่อยความเศร้าโศกของพ่อแม่ให้สำเร็จแม้ว่าจะต้องผ่านไปสู่ความตาย
부모의 한을 가지고 그것을 해원 성사하기 위해서 몸 부림을 치며 살아 간 것 입니다.
สุดท้ายแล้วลูกกตัญญูคือใครคือผู้ที่โอบกอดความเศร้าโศกของพ่อแม่
한마 디로 참 부모님은 하나님의 한의 덩 어리입니다. 이 런 이유로
ใน แม่ไว้และดิ้นรนต่อสู้เพื่อปลดปล่อยความเศร้าโศกนั้น
참 부모님은 일생을 잠 못 주무시 고 몸부 림을 치셨습니다.
สรุปสั้นๆพ่อแม่ที่แท้จริงเป็น
여러분 은 그런 한을 가지고 있습니 까?
ก้อนผลึกแห่งความเศร้าโศกของพระเจ้า
하나님의 한 을 가지고 살면
ด้วยเหตุนี้พ่อแม่ที่แท้จริงจึงไม่สามารถหลับได้และดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา
어 떤 사 망도 뚫고 나갈 수 있 는 기 폭제 가 된다고 말씀하셨습니다.
แล้วพวกท่านมีความเศร้าโศกเช่นนั้นอยู่หรือไม่
여러분, 저를 비 롯해서 우리 통일교인들의 가장 큰 문제점 은
สิ่งนั้นจะกลายเป็น
하나님 과
ชนวนจุดระเบิด ไม่ว่าความตายใดๆก็สามารถทะลุผ่านไปได้
참부 모님의 소원 과 한 을
ปัญหาใหญ่ที่สุดของเรานั้น
잃어 버렸다고 하 는 사실이에요.
ของโบสถ์ของเรานั้นก็คื
그러니까 가다가 모두가 지치는 거예요.
อการที่พวกเราสูญเสียความเศร้าโศกของพระเจ้าและความเศร้าโศกของพ่อแม่ที่แท้จริงไป
현 실을 보 면 다 지 치 는 거예 요. 왜 통일 교가 이럴까?
เราทุกคนล้วนเหน็ดเหนื่อยในระหว่างทาง
왜 이렇게 핍박을 받을 까? 왜 이 렇게 오해를 받을 까?
เรา
세상과 주고받고 현실과 주고받다 보면 다 가다가 지쳐요.
ต้องมีความเศร้าโศกของพระเจ้าเป็นพลังขับ เคลื่อนให้เราสามารถ ทะลุลุดไปข้างหน้าได้พระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงกำลังร้องไห้ด้วยความเศร้าโศก
그러다 보면 하나님의 한과 참부모님의 한을 잃어버리게 된다고 하는 사실입니다.
แล้วเราในฐานะลูกถ้าหากไม่มี
하나님의 한을 가져야
ความเศร้าโศกเช่นนั้นอยู่ เราก็ไม่ อาจกลายเป็นบุตรชายบุตรสาวแห่งความกตัญญูได้
내가 아픈 해결할 수 있는 힘의
การมีความเศร้า โศกของพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงอยู่ในเรา
원동력이 되는 것입니다. 하나님과 참부모님의 한을 가지고 우시는데
สามารถรักษาแรงผลักดันเริ่มแรกไว้ได้ จนถึงที่สุด
자식이라는 사람이 그런 한이 없다면
และสามารถเดินต่อไปได้โดย ไม่เปลี่ยนแปลง
그것은 하나님의 자식이 될 수 없고 효자, 효녀가 될 수가 없어요.
จน กระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต เมื่อมองดูระดับความเศร้าโศกของพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริง
하나님과 참부모님의 한을 가져야 첫 동기를 끝까지
ที่บุคคลหนึ่งมีอยู่
유지할 수 있습니다.
ก็จะรู้ได้ว่าบุคคลนั้น
죽을 때까지
มีชีวิต ด้วยการมีประสบการณ์ความสัมผัสและรับรู้
변치 않고 갈 수 있습니다. 하나님과 참부모님의 한을 가진 정도를 보면
หัวใจ ของพระเจ้าได้มากน้อยเพียงใด
그 사람이 하나님의 심정을 얼마나 체훈하고 사느냐를 보면서 알 수가 있다고 하는 것입니다. 오늘의 말씀은 진정코 하나님의 아들, 딸이 되고 싶은가?
ในวันนี้
그러려면
เรานั้นอยากที่จะเป็นบุตรชายบุตรสาวของพระเจ้า
하나님의 한과 서러움을
ที่แท้จริงหรือไม่
한하고 살라라고 하는
แล้วก็ในหัวข้อ
놀라운 참바버님의 말씀입니다. 오늘의 말씀은
ในคำพูดวันนี้
여기서 마치겠습니다. 감사합니다.
เป็นคำพูดที่สำคัญอย่างมาก ขอบคุณมากครับ